สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องวันที่ สิบสี่ มิถุนายน หกสิบเจ็ด คลิปนี้รวมเซียนครับพี่น้องเนาะรวมเซียนหลายสำนักมากครับพี่น้องค่อยๆเบิ่งไปครับบ่ว่าจะเป็นเจ๊ปูเด่นเดินดีอาจารย์เออาจารย์เอก ครับผม รวมไปถึงชุดประกบ เด่นเดินดี หรือว่าชุดประกบ อ่า พอลาดพร้าวครับพี่น้องเนาะครับผมรวมไปถึงในส่วนของอาจารย์ผู้พี่ประกายครับผมเซียนกระทุ่มแบนป้าดาครับหลายเซียนครับพี่น้องเนาะในคลิปนี้ ค่อยๆเบิ่งไปเด้อครับผมเก่ามาเชียร์ก็คือรวบรัดไว้ในคลิปเดียวเลยครับพี่น้องเนาะ ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขลาวพัฒนาร่วมเซียนในคลิปนี้ครับผม น้ำเชียร์พารวยก็ขอ กราบขอบพระคุณปูและก็ขอบพระคุณทุกๆเซียนเด้อครับผมครับ ก็ขอให้โชคดีเด้อครับพี่น้องสิบสี่มิถุนายนหกสิบเจ็ดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง ไปรับชมรับฟัง คลิปร่วมเซียนกันเลยครับ ครับพี่น้องครับผมสำนักแรกคือเลขเด่นของเจปูครับพี่น้องเนาะ ครับผม เข้าที่แปดครับผมเข้าทั้งบนทั้งล่างครับ งวดนี้เจปู ได้เจ็ดแปดเก้าเด้อครับผม ลาวพัฒนาเจปูเจ็ดแปดเก้าครับ เจ็ดแปดเก้า ว่าหันเด่นเดินดีกับเจปูเป็นเลขตัวเดียวกันครับพี่น้อง เลขตัวเดียวกัน แปดเก้าศูนย์ ครับเขาคือกันครับผมแต่ว่าประกบคู่กันบ่มาครับพี่น้อง ประกบคู่กันบ่มาไม่มีสามไม่มีสี่ครับผม สามกับสี่ อ่าอยู่ กับ พอลาดพาวไปแล้วครับผมครับ เอาครับพี่น้องก็มาเบิ่งในส่วนของเด่นเดินดีครับผม งวดนี้ได้หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ครับ น้ำเชียร์พารวยก็จะเอา สองสำนักนี้ประกบคู่กันครับผมเพื่อเขาครับพี่น้องเนาะ เพราะว่า เพิ่นก็เดินดีกันอยู่ครับผมสองสำนักนี้ครับ ไปเบิ่งกันเลยครับผม นี่ครับเลขเก้าคู่เหมือนเดิม ครับ เจ๊ปูเจ็ดแปดเก้าเด่นเดินดีหนึ่งสองสามครับ ได้เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามแปดหนึ่งแปดสองแปดสามเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามครับ นี่คือชุดหนึ่งได้ครับผมครับ ชุดประกบแรกครับผมเจ๊ปูและเด่นเดินดีครับผมว่างหันเพิ่นชนกันที่ แปดครับผม เลข อ่ามาแปดครับพี่น้องเนาะ ครับประกบคู่กันบ่มา งวดนี้กะเบิ้งครับผมเบิ้งไปนำกัน อาจารย์เอครับผมต่อมาอาจารย์เอเข้าที่แปดสามครับ งวดนี้เด่นหกเก้าสามครับเด่นหกเก้าสาม ประกบคู่มีเก้าแปดหกแปดเก้าเก้าหกเก้าเก้าศูนย์หกศูนย์สามสามหกหกครับ นี่นะครับผม อาจารย์เอ แคปใบเด้อครับผมแคปใบ เลขของพี่พรครับพี่น้องเนาะ วันนี้เพิ่นให้วิ่งบนเก้ากับศูนย์เน้นไปที่เก้า สองตัวบนสองเก้าสามเก้าตัวเน้นครับผม ล่องก็จะมีหกเก้าห้าเก้า เก้าศูนย์เก้าเก้าครับ เด่นไปที่เก้าบน ล่างมีศูนย์เจ็ดและเก้าแปดครับผม เลขพี่พร อาจารย์เอกครับพี่น้องเนาะอาจารย์เอกครับ ชุดนี้ให้หน่อยหางได้ครับผมเด่นบนล่างเจ็ดกับหก ประกบคู่มีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า หกห้า หกศูนย์และหกหนึ่งครับ เลขปูปริศนาครับพี่น้องครับผมงวดว่างหันปูหลุดไปงวดนี้ครับผมปูให้มาบ่หลายคู่ครับพี่น้องห้าหนึ่งห้าแปดครับผมเลขสี่ตัว ตัดเลนมีหาหนึ่งหาแปดแล้วก็หนึ่งแปดครับผม มาที่เด่นพ่อลาดพร้าวเด้อครับผม เด่นพ่อลาดพร้าวครับผมก็มาเชื่อลงไปเมื่อวานครับพี่น้องเนาะแต่ว่าในมื้อนี้ครับผมจะเอามาประกบกับเด่นเดินดีครับ สูตรทั้งสองสูตรเพิ่น ก็มาเชื่อใส่วิธีนี้แล้วครับผมเอามาทั้งสี่ตัวเลยครับผม ประกบกับเด่นเดินดีครับ สิได้หลายคู่แน่ครับผม สิบสองคู่ ครับ ของพอก็จะมีหนึ่งสองเจ็ดศูนย์ ครับสูตรสองเพิ่นนี่เพิ่นว่า ตัวสุดท้ายเนี่ยเดินดีครับพี่น้องเนาะตัวสุดท้ายเดินดี ครับ ก็จะเน้นไปที่ศูนย์นะครับผมหนึ่งสองศูนย์ครับตัวนี้ก็เลขเอากันกันไว้ครับพี่น้อง แถวที่ได้เจ็ดนี่ ครับประกบคู่ก็จะมีหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามสองหนึ่งสองสองสองสาม หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์ครับ กันหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดและสามเจ็ดครับผม นี่ครับพี่น้อง เมื่อว่างหันเพิ่นกับเขานะครับผมถ้าประกบคู่เด่นได้ดีก็พอ จะได้น่าจะเป็นแปดสามครับผมแปดสาม เพราะว่าเด่นเดินดีมีแปดของพอมีสามครับ เซียนกระทุ่มแบนว่างหันเขาที่แปดสามครับผมเลขวิ่งเดินดี งวดนี้ได้หกสองหนึ่งครับผมหกสองหนึ่ง สามตัวมีห้าเก้าสองเจ็ดแปดเก้า ห้าเจ็ดสองหกสองหนึ่ง สองตัวมีแปดหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเก้าหกแปดหนึ่งเก้าสอง เบิ้ลสองสองและสี่สี่ครับผม พี่ประกายว่าหันวิ่งลูดล่างสี่ได้ครับผมครับ งวดนี้วิ่งลูดบนสี่ครับผมหลักหน่วยหลักสิบหนึ่งหกเจ็ด สองตัวบนมีหนึ่งสี่หกสี่เจ็ดสี่และสี่สี่ครับผม สามตัวบนมีแปดหนึ่งสี่แปดเจ็ดสี่ครับ ตัวเน้นจะมีหนึ่งสี่ครับพี่น้องเนาะเจ็ดสี่แล้วก็เบิ้ลสี่สี่ครับ สามตัวเน้นๆมีแปดหนึ่งสี่ ล่างวิ่งลูดครับผม แปดกับเก้าเน้นไปที่แปดเด้อครับพี่น้องครับ หลักสิบสามสี่ห้า ตัวเน้นล่างครับผมสามแปดและห้าแปดครับ คนภูเขาครับผมคนภูเขาว่าหันเพิ่น เขาตัวเด่นสามกับสี่ไปประกบกับพอลาดเผากับว่าเขาครับผมเพราะว่า อ่าพอลาดเผากับเพิ่นเลขตัวเดียวกันครับผมสามกับสี่ ครับ แต่ว่าตัวนี้เดินดีมากครับพี่น้อง งวดนี้ครับผมเด่นบนล่างเก้ากับศูนย์เน้นเก้าครับผม สองตัวบนก็จะมี สองตัวบนล่างครับผมเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก เลขติดบนล่างเนี่ยแหละครับผมหกเจ็ดแปดครับผมหกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปด อาจารย์ผู้ครับผมวังหันเพิ่มบริษัทส่งให้ครับผม งวดนี้เด่นหนึ่งกับสามเน้นไปที่สาม สองตัวก็จะมีหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งและสามสามครับผม ครับตัวเน้นมีหนึ่งสามสองสามสามสาม ป้าดาวครับผมวังหันเขาเลขวินนะครับผมเขาเลขวินมาสามงวดแล้วครับผม แต่ว่าบนประกบบ่เขา แต่ว่าเลขวินเพิ่นมาครับผมหกตัวมาครบสองตัว งวดนี้เด่นเก้ากับหนึ่งเน้นไปที่หนึ่งเลขวินนี่แหละครับผมเก้าหนึ่งศูนย์สองสามเจ็ด เก้าหนึ่งศูนย์สองสามเจ็ด สองตัวเน้นก็จะมีหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสามและหนึ่งหนึ่งลอง เจ็ดเก้าเก้าเก้าศูนย์เก้า สองเก้าครับผม กันสามศูนย์และสามเจ็ด เอาครับพี่น้องครับผมก็ แคปไปเด้อครับพี่น้องเซียนใดแน่ที่พี่น้อง เอฟ ซี เล่งไว้ครับผมครับ เมื่อวานก็ลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ้งแล้วนะครับผมชุดประกบเก่ามาเชียร์กับ พอหลาดพาวครับพี่น้องเนาะสามารถย้อนเบิ้งได้ครับคลิปนี้ก็มีประกบของพอหลาดพาวกับเด่นเดินดีพร้อมครับผม ครับแล้วก็อาจารย์เอเจปูครับผมหลายๆเซียนครับผมรวมเซียนค่อยๆเบิ้งไปครับพี่น้อง ครับท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งสิบสี่มิถุนายนหกสิบเจ็ดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ